ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สวัสดีค่ะ เฮ้ายังก่อติดสถานการณ์อยู่ตลาดสี่มุมเมือง โอ้โห มาถึงช็อตนี้ พ่อเปีย พ่อเอะร้อง น้องต้าวหยองรับแขก นั่งรับแขกยาวไปเลยค่ะหนู โอ้โห เอฟซี หน้าเวทีคึกคักมาก ต่อแถวกัน เซลฟี่กับน้องต้าวหยอง ชนิดว่า เข้าคิว นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบ่ถดบ่ถอยค่ะ คิวยาวขนาดใดเบิ่งกันเอาหน้าเวทีแน่นขนาดค่ะพี่น้อง เฮามาฟัง บางช่วงบางตอนของพ่อเอะพ่อเปีย โชว์ หน้าเวทีในนามผู้บริหารหนุ่มเปีย เสียงยังเสียอยู่ค่ะ
สุมิศักดิ์มาเป็นนักร้อง
สวัสดีครับแอสสวัสดีครับ
ถ้อยคำทำนองที่ ออกมานานหนอ ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ประจบสอพอ ขอบคุณที่ตั้งตารอสุขเถิดหนอผมขออวยพร พรในที่เลิศประเสริฐนา จงมาช่วยนำพา ให้ตลาดนี้เพลงทั่วแดน ให้มีสุขล้น ทุกคนคลอนแคลนส่งใจไปถึงแฟนแฟน
ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้
ขอ จงมีชัย ครับ
ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีที่ได้รับความหักความเมตตาจากพี่จากน้องพระเอกยอดกตัญญูคุณน้องคุณเอภักดีคนลำ ขอบคุณทุกแรงใจนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ อ้าวพ่อน
มาแล้วเด้อเด้อเด้อมาแล้วเด้อมีขอแค่เด้อเป็นหมอลำมายามดอกเอาเสียงหลอกขอบใจกลัวสิได้เป็นเอภักดีสัวเตือนยังพระทองคำนั้นเขาทองคำนั้นเขาลำขอเข่าคันล้อกันก่อนขอนแก่นเด้อขบาทเอาฝันโดนคนหา สุนิตาเป็นใบเบิกทางสุนิตาเป็นใบเบิกทางสีกันมา ทุกลานานมาคนคอยจนน้ำตาขอถึงฟ้าเมตตาข้า รักอะไรมา จากที่แฟนเพลงไกลไกลชีวิตนี้และช่อดอกไม้ ขอบคุณทุกกำลังใจคือชีวิตนี้จะไม่มีวันลืมคือชีวิตนี้จะไม่มีวัน ใจเดียมคือบอกลาเวทีที่อยากเขาดังติดแฟนขาไปเอ็กไปจังสีติดทั้งนั้นขอมุ่งมั่นสารต่อขั้นศิลป์เอาเสียงแคนพิษเพราะมักกอบใจไทยบ้าน
ใช่
ฟังเนื้อทางจะรับเดินแบบไหม
เขาเอาตัวเข้ามา
แบบไหมน้ำใส่กีตาร์ผสมสิ่งที่น้ำซอย สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอยสาวสาวน้อยผู้ลอยแฟนมาเที่ยวสาวผู้เสียเดียวก็ยับมากไกลๆเมื่อสาวเสียได้มาใส่แอวลำฟอนหรือว่าโลกมันอ่อนก็เลยบออีจอยมาได้สอยเอาให้มันสุดๆในความทุกข์มันจุดละทำงานจะข้าว
มีถุงอยู่นะครับแอดมีถือถุง
มาได้ผู้สาวละคนต่อเจ้าบ่มักเบามาลำบ่เด้อเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ
ถุงให้น้องอยู่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
การเป็นแรงใจกลางเหนือตะวันออกใต้ หากวันนี้ก็ไทยด้วยกัน หากวันนี้ก็ไทยด้วยกัน พันละฮักแพงน้องพี่โลกใบนี้นับปันมาเรียนทุกสิ่งที่ใจพอมีมาส่งใจมายืนเคียงขอฟังเสียงแทนใจไม่ขอฟังเสียงแทนใจไม้ อ้าว
สาวมานี่มานี่สอยแก้มมวนแก้มมวนเด้อน้องพี่น้องเอ้ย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  คนเคยหักยืนเคียงห่างไปบ่อย
ขอให้คนหาเจ็บใช่ไหมคิดสิ่งใดให้สมหวังดังใจไม่ตังขอยืนเคียงข้างแรงงานจากเมียท่านบ่ท่านเบื่อ
น้องแอดน่ารักพูดเพราะขอบคุณนะคร
ไปเหนือที่คอใจัดักใจแฟนแฟนทางผู้สุข
บ แฟนคลับรอน้องเยอะครับใช่ครับ
ท่านคณะและแฟนแฟน คณะและแฟนแฟนมาสิไปสบตาหน้าหันใหญ่ๆก็ขออย่างไรแค่มีแฟนติดตามรักไปนานๆก็พอแล้ว หากโอ้ แล้ว
เสียงปรบมือต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่น้องครับ
ครับ ป้าว่าเป็นการคอนเสิร์ตให้ห้อง ครับก่อนอื่นกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานนะครับ
ครับ
ที่ภาคมาตั้งแต่งานจากปากพาเพื่อนมา
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่แม่ทุกคนตอนนี้อยู่ที่สี่มุมเมืองนะครับ
ว่ามาหาเงินไปจุนเจือครอบครัวอยู่สถานที่แห่งนี้
พี่แม่แม่ที่สี่มุมเมืองโอ้โหมาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ
เป็นครั้งแรกนะครับขอบคุณเป็นครั้งแรกสำหรับ
ดีใจที่มีคนรักลูกเยอะขนาดนี้ครับวันนี้จะ
สถานที่ตลาดสี่มุมเมืองขอบคุณไปยัง
ช่วยน้องหน่อย save น้องด้วยนะครับใช่ครับตอนนี้มี
เอาใจไว้ผู้จัดงานและทีมงานตลาดนะครับ
พ่อกระปัง
ครับ
ที่มองเห็นศิลปะมองเห็นความสำคัญของศิลปะพื้นบ้านด้านลำเรื่องต่อกลอนนะครับ ทีมงานนะครับบ่ค่อยได้เข้ามาปานใดคุณแม่
แม่ละครับ
ว่าปีนี้พี่น้องชาวอีสานให้การต้อนรับพอสมควร
ครับ
พอก็มาครั้งที่สองติ
รอบนี้มากรุงเทพรอบที่สองนะครับแต่สิริมาอีกประมาณช่วง น่าจะเป็นมกรานะครับวันที่ยี่สิบห้านะพ่อเนาะ
ไม่ไม่
จำไม่ผิดนะครับ
ประมาณมกราครับจะมีโอกาสมาหาพี่หาน้องนะครับเพราะว่า
คนเยอะมากใช่ครับคนเยอะมาก
ปีนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวอีสานเฮาเพิ่นเพิ่นเอาเร็วปีนี้
ครับ
ก็เลยบ่ได้มีคิวทางกรุงเทพแต่วันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับเพราะคิดว่าพี่น้องสิเข้ามาหลายปานนี้เพราะว่าบางคนก็รู้ว่าเป็นงานภายในเนาะแต่เพิ่นก็ยังเปิดโอกาสให้พี่น้องมาให้กำลังใจกับระเบียบวาทะศิลป์ครับวันนี้อาจจะบ่เต็มรูปแบบของระเบียบวาทะศิลป์ครับ
ครับ ครับผม
เวทีของระเบียบวาทะศิลป์มื้อนี้ไปตั้งถ่ายยูโรบินสันชัยภูมิ
ครับ
ครับวันนี้ก็ได้ได้มาใส่เวทีอันหรูหรามื้อนี้ครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางคณะเจ้าภาพนะครับที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทะศิลป์ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของตลาดสี่มุมเมืองนะครับพี่น้องมามื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องมามีความสุขนะครับถ้าขาดตกบกพร่องใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาส
แมนครับ
แอด
นี้ครับแต่ว่ามื้อนี้ว่าส่งได้เสียเวลาหลายอยู่ว่าซั่น
ฟังใส่ละ
ครับ
อันว่าเบื้องต้นเบื้องต้นเด้อ
ครับ
เอาบ่แม่นเบื้องปลายเบื้องต้นเหมือนว่าตีสามว่าซั่น
โอ้ประมาณตีสามแล้วว่า
แต่ว่าแต่ว่า
แล้วแล้วแต่เจ้าหน้าที่แล้วก็แล้วแต่ผู้จัดงานนะครับพี่น้องครับเนาะ
เบื้อง ครับ ถ้าว่าว่ามีการร้องเรียนนะครับกับห้องซีเรียนให้พี่น้องได้ม่วนหรืออาจเลยเที่ยงขึ้นไปแล้วอาจจะซ้อมเสียงลงอีกเล็กน้อยพี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยพี่น้องด้วยเพราะว่าอันนี้ก็
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
หมู่บ้านแล้วออมขังแอลขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับวันนี้ที่มาตุ่มมาโฮมนะครับมาเป็นกำลังแรงใจโอ้สอดแจ้งไม่ได้มีอย่างเดียวนะพ่อน้องงานลำเรียนได้สอดแจ้งเนี่ยเนาะแล้วไม่ได้มีสถานที่ใดที่ใดตะเกีย
บ่บ่ได้บ่ได้นะครับเพราะว่ารู้แต่ว่า
นะครับ
สวัสดีนะครับ
พี่น้องเข้าใจแล้วถ้าหาเล่นในแถวพุทธมณฑลแถวในกรุงเทพตั้งแต่
ครับ
นะครับเวลาเพิ่นจำกัดต่อพี่น้องฮู้จักอยู่แล้วถ้าเบิ่งสอดแจ้ง
สวัสดีพี่พี่แม่แม่ทุกคนนะ
ครับ
พี่น้องไปเบิ่งแถวอีสานเฮานะครับผม
ครับ นี่จะเป็นบรรยากาศหน้
ครับ
พ่อถ่ายรูปครับเนี่ยพ่อครับ
า หน้างานนะครับ
ว่าเป็นการเสียเวลาอยากให้พี่น้องได้มวลได้ยินเนาะเอารอบเมียพี่เผือจะก่อนแน่อาจารย์เราตั้งต่อด้วยจางปัง
ครับ แมนเพลงเพลงยุคซีดีครับ
เพลงอยู่
ขอบคุณคร
ซีดี
ับ
เอาอาจารย์ลองมาพี่เผือครับ
โอ้ยเรียนได้บนห้องบ่าเนี่ยเพลงเพลงไม่ด้วยครับ อ่ะพี่น้องยับเข้ามาเด้อ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว เมื่อนี้ให้มีครูกลับบ้านเด้อ ขอบคุณครับ ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิล้นลา รอบ่นานเด้อน้องเมียเผลอเจอกันไหมเออ ถึงว่าเป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้โน คนงาม
อ้าวขอเสียงคนไม่โสดหน่อยแล้ว
สวัสดีนะครับ
ขอพี่น้องพอ
เห็นใจคนมีเมียเรียกหาทุกวันจากแบ่งปันเวลาไปหาซ้ำไปเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดารอหน่อยนะพี่จะไปหา
ใช่ครับพี่ๆแม่ๆที่ตลาดสี่มุมเมือง
พี่รักยา
ต้อนรับวงระเบียบอย่างดีเลยครับ
จะ น้อยใจ
จะเป็นหมอลำดาราปังมากขอบคุณครับ
เป็นจังใดพี่ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ยังมีเจ้าบ่เคยปากเคยปล่อยคนใจถอยคนนะพี่บางทางน้องยังเอาไปและเจ้าก็แค่สองคนนักกันมาแต่โดนบอกมีรอยราว
นักร้องตีน้อยนะ อ่า อาแอดอ๋อสวัสดีครับ
ยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ามีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักจืดจาง
ทุกคนครับแม่แม่เดี๋ยวแอดตั้งกล้องไว้แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้อง
ต่างห่วง
ไปรอรับตอนน้องลงฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวมา
หัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก
เดี๋ยวมา ใหม่นะครับแป๊บนึงนะครับ
ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ ว่าคือเบอร์เบอร์ไปไหนเราว่าคือเบอร์เบอร์ไปไหนเราละเบอร์คือเจ้าละเมียให้มาตามป้อนห่างใจที่เศร้าที่ผัวเฮาละผิดแต่หรือบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรม ยังต้องเกินตาหวานอย่างน้อยใจ
คนโสดขอเสียง
เป็นจังใดคือว่าเป็นยายเป็นจังใดคือว่าเป็นยายพอหมายว่างปะปล่อยโอ้เรื่องกูหน่อยเห็นใจอายน้องพี่ก็รอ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 พี่ก็รอแต่จอบลอยลงบาง คิดถึงตาหวานถูกแสนเศร้า
ขยับจังหวะมันๆไปเลยช่วงนี้ครับเอิญสังดองไปเยี่ยม เยี่ยมไป
เอิมจางปังป่า คำฝ่ายทางอีสานหอดตาหวานแฟนอายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้าคือสินั่งน้องน้ำตา ยามในป่าก็หวนอยู่ถึง แอมคนทำลอย หอย ยามแลง น้องทำแข็งสิกลุก ใจสับสน หา บลาหาอายอีปอโดน จะกลับมา มนยามองบน เลยหัวใจ อายคิดหอดเจอ เนื้อนาง อ่อน ก่อนจากไกลนี้น้องพี่เปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบางยัง แต่ป่า ป่าเงาเพียงลา น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาย ญาติแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอาย เด้อ นั่งเบิ่งแต่ป่า ป่าเงาเรียงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาย ญาติแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลายตา อายเอิ้นสั่งนางมากับฟ้าอย่าลืมอาย
สวัสดีนะครับ
ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับแรงเชียร์แรงใจรอยยิ้มเสียงปรบมือและรางวัลนำใจอยากร้องหลายก็นี้ยันยากมุนนิธิเพิ่น
สวัสดีนะครับ
ยากเป็นไรพ่อ
<laughs> เอ้าเท่ามาแล้วเท่ามาแล้วเอาหลายเพลงบ่ได้ แต่พี่น้องเพิ่นขอเพลงสาวแหล่บ้านหน้ามาหลายอยู่
ครับ
แดกเดเซศิลปินของเฮาได้ร้องให้ฟังรุ่นนี้ร้องสาวแหล่บ่ได้
ครับ
ลองสาวกำตัวละ
<laughs> อ่ะ จะฟังช่วงล่ำกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณ
อัน ขออนุญาตพี่น้องแป๊บหนึ่งพ่อ
ว่า
อันเพิ่นเพิ่นยกแก้วอันเครื่องดื่มให้ศิลปินนะครับอันว่าแม่นว่า
ใช่โอเคครับ สวัสดีนะครับ
อ๋อ
ลูกเต่านั่นอีทาใหญ่ได้อพี่น้อง
ครับ
ใช่ครับภาพรวม
นะครับมันเป็นกฎของทางวงนะครับ
ครับผม
ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะปฏิบัติทำการแสดงอยู่
โอ้ต้องใส่จิตวิญญาณจริงๆแต่
แมนครับ
ครับ
ว่ากินเราเล่นบ่ได้แต่กินเราเล่นได้
ครับ
ไปเล่นไปไปเบิ้งไสกระไรงานที่ดีกินเราเล่นคือกัน
ครับก็เลยเป็นกฎของวงว่าแมนว่าลูกหลานพาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับก็เลยขออนุญาตบาดครับพี่น้องว่าสามารถรับแก้วน้ำใดนะครับ
ครับผมกะแค่จับมือก็ดีใจแล้วครับอ่าขอบคุณขอบคุณนะครับที่อยากให้น้องให้นุ่งให้พี่ให้น้องได้ดื่มได้กินน้ำแต่บางคนได้ดมกินซื้อกับวินก็มีครับฉะนั้นอยากเห็นงานบ่มุมขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณที่พี่น้องให้ความมาความแพงอ้าวอยากให้พี่น้องได้ม่วนได้สนุกโดนๆนะครับมื่อนี้จังไหนขาดตกบกพร่องมาได้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยเป็นโอกาสนี้นะครับครับจังไหนตอนนี้ก็ขอถือโอกาสฝากผลงานการแสดงด้านละครในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับของพ่อเองทั้งช่องวันนะครับนั่นคือเรื่องมนต์รักแม่กลองนะครับผมตอนนี้ท้ายทำยังพันแล้วดอก
ครับ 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 ครับ
สำหรับของต้าวหยองเองทั้งช่องแปดครับไอ้หนุ่มรถไถ
ครับ
อันนี้ก็อีกเมื่อกี้สิ้นกับคงจิตปีฉากไปแล้วนะครับอ่าสำหรับของพระเอกท็อปนารากรทั้งช่องสามครับมนต์รักลูกทุ่งนะครับฝากไปพี่น้องซอยการสนับสนุนแน่และแต่เขาสู้โรงภาพยนตร์เร็วๆนี้นะครับโดยการกำกับของพี่พจน์อานนท์นะครับ
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละก็คือเรื่องอีสานตุ๊ดซี่นะครับนำแสดงโดยต้าวหยองและก็น้องอัปธนากร
ครับ
น้องตุบตับและก็ศิลปินของเขาอีกหลายคนฝากพี่ฝากน้องไปเบิ้งไปแย่งเลยครับไปเบิ้งว่าเรื่องนี้ต้าวหยองจะเล่นเป็นพระเอกหรือเล่นเป็นนางเอกครับสิทอดจิตได้บอพี่น้องอย่าลืมไปเบิ้งนะครับผม
ครับ
อีสานตุ๊ดซี่ที่เข้าสู่โรงภาพยนตร์เดือนธันวานี่นะครับ
โดยเฉพาะศิลปินร่วมของระเบียบวาทะศิลป์กับสามร้อยยี่สิบเจ็ดชีวิตฝากกับพี่น้องชาวอีสานซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยผลักดันศิลปินศิลปินระเบียบวาทะศิลป์เหล่านี้ให้ได้ยืนยัดรับใส่พี่น้อง
ครับ
สวัสดีนะครับ
ชาวอีสานไปโดนๆนะเด้อพี่น้องเด้
วันนี้คนเยอะมากครับหน้าเวที
สวัสดีจะบาทให้พี่น้องครับ
อ
อ่าสวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอาพอรับขึ้น เอาละพี่น้องครับช่วงนี้เอาใจวัยรุ่นสักหน่อยกันแล้วกันขอเสียงวัยรุ่นคอนเสิร์ตหน่อยแล้วเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับส่งความสุขความบันเทิงบนเวทีครับแฟนจ๋าระเบียบวาทะศิลป์มาแล้วจ้า เอกว่าชนะนางเอกมาแรงช่วงนี้ครับ ไว้รุ่นไป
ใช่ครับแอดพยายามคอยช่วยน้องอยู่นะครับ
อีนางเอ้ย โอ้
พระเอกเสียงอ่อนของนารากรพระเอกเสียงจอน้องแต้วสุกัญญาครับของงานเพลงมาทำไม
สวัสดีครับ รอนานจดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่ใช่มาบอกสักคำเลย รอจนเจอฉันนั่งรอเธอประจำ ใจดำก็ยังไม่มาสักที บอกทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้ รอคนดีคนที่มันเกิดสักวันมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
ก็ไม่ได้เป็นอะไร งอนกันไปที่เจอกับใจสักที แต่อะไรไม่อยากให้รู้วิธี แต่คนดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา ถ้าเขาไม่รักก็คงไม่มาหรอกถ้าเขาไม่รักก็คงไม่มาหรอก อีนางเอ้ย มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
วันนี้เลิกตีสามนะครับโดยประมาณตีสามนะครับ
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
แฟนจ๋าจินตลามาแล้วจ้า เป็นใน cover สาวเสียงพิจิตลาบุญลาภครับอภิจิตลาระเบียบวาทศิลป์น้องเอ็มออนศรีสารคามน้องตุ้มตั้ม